ทางดูช่างสมางงามสิ้น
นะคะ น้องพักวิภาประดิษฐ์มนนะคะจากโรงเรียนเทศบาล1ส่งเข้าประกวดนะคะซึ่งท่านผอ.สุพรรณมีบัวทองนะคะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะในการส่ง นักเรียนของท่านเข้าประกวดนะคะเด็กหญิงพักวิภาประดิษฐ์มนค่ะ สำหรับเกณฑ์การตัดสินของหนูน้อยนพมาศนะคะ จะดู ท่วงทีความสวยงามนะ ความน่ารักความอ่อนหวาน
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ ตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
นะดูท่าทางการไหว้ของน้องนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้น นะคะ การเดินนะน้องจะส่งสายตาขอคะแนนนะคะจากคณะกรรมการคณะกรรมการดูสายตาดูการยิ้มของน้องๆด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นหมายเลข3ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข2ค่ะ
ราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันทั่วที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับกลาง อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัด
นะคะ สังเกตคณะกรรมการ
ทุกข์ บำรุงสุขกันทั่วที
นะคะ คณะกรรมการจะดูคนลืมให้คะแนนนะคะ
พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง ของเมืองถนนหนทางที่ดินว่างวัดราท่วงที
แต่ละคนนะคะแต่ละหนูน้อยที่เข้าประกวดนะคะ
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทา
สร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการ
งานเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่อง
ในการ ประกวดรอบแรก ยังไม่พอค่ะประกวดรอบที่2เป็นรอบแสดงความสามารถพิเศษ
ทา
นะคะ ทุกคนคะแนนเต็ม100หมดเลย เพียงแต่ว่าคณะกรรมการนั้นจะหักออกทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งดูซิว่าใครจะโดนหักมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น ในการประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะ สำหรับผู้ที่ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท และรองชนะเลิศอันดับสอง จะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องพักวิภาประดิษฐ์มนนะคะ จากโรงเรียน
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันลอยกระทงในปีนี้ทุกท่านค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภวิภาประดิษฐ์มน ชื่อเล่นชื่อน้องแจน อายุ 11 ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร ผู้อำนวยการสถานศึกษาของหนูชื่อผอ.สุพรรณมีบัวทอง คุณครูประจำชั้นของหนูชื่อ คุณครูพัชริยาคำชู งานวันลอยกระทงในปีนี้ หนูขอกราบขอบพระคุณ ท่านนายกปัญญาแพรมงคลที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมา และขอฝากคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา และทุกๆท่านให้ร่วมสืบสานประเพณีไทย วันลอยกระทงทำกระทงจากวัสดุธรรมชาตินะคะ My name is Pavipa Pradit Mon. My nickname is Jan. I am study in grade 5. I am study in เทศบาลตะพานหินวิทยาคาร School. ลอยกระทง Day Festival this year. I would like to thank you, Mr. Panya Phae Mongkol, the Mayor of Tapanhin Municipality, that held today event, and I would like to leave it to you and everyone please join in continuing the Thai tradition of Loy Krathong. Make Krathong from natural material. Thank you. แสนภูมิใจได้ร่วมงานในวันนี้ แสนเปรมปรีที่ทุกท่านนั้นสุขี ลอยกระทง สานวัฒนธรรม ประเพณี ขอจงมีแต่สุขทุกท่านเถิด ลอยกระทงไปกับใคร ก็ไม่เท่าลอยหัวใจไปกับแจน ขอช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า สูดลมหายใจลึกๆลูก คำถามมีอยู่ว่า ฟังนะคะตั้งใจฟังนะ ของดี ขอโทษข้อดีของการใช้กระทง ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ หมายความว่า ให้ผู้เข้าประกวดบอกข้อดีของการใช้ กระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ข้อดีของการใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ หนูคิดว่าข้อดีในการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติคือ ไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย และ ไม่เป็นพิษ ต่อระบบธรรมชาติปลาค่ะ
ค่ะ ตอบมาสั้นๆเข้าใจง่ายๆข้อดีที่น้องบอกนะคะของการใช้ กระทงจากวัสดุธรรมชาติก็คือ สรุปรวมแล้วก็คือว่าไม่ทำลายมลพิษหรือว่าแหล่งน้ำนั่นเองนะคะใช่ไหมคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข2น้องพักวิภาประดิษฐ์มนค่ะจากโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารนะคะค่ะเชิญพักผ่อนค่ะ
ยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญ ยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา นางฟ้า องค์ใด แรงกายลงมาจึงงามดังเทพธิดา ลาวัน เห็นเพียงนิดเดียวให้สักเสียววิญญาณได้ชมชมหน้าดังหยาดฟ้า มาดิน
ค่ะ
โสภา
หมายเลข 3น้องสายทานจันลอนหรือน้องมะเหมี่ยวโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคารส่งเข้าประกวดค่ะ
ท่าทางดูช่างสำอา งงามสิ้น คำที่ยิน ยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญ
เด็กหญิงพักวิภาประดิษฐ์มนค่ะ น้องแจนค่ะ จากโรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร นะคะเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ วันนี้ใครเป็นผู้บริหารนั่งอยู่ตรงนี้เนาะเราให้ช่วยเราด้วย <laughs> ช่วยเราทำงาน ช่วยเราแจกรางวัลนะคะ ค่ะ นะคะ ในการประกวดเนี้ยนะคะ ผลออกมาว่าใครได้รางวัลสุดยอด ใครได้รางวัลชมเชย ใครได้รางวัลอะไรต่าง